หน้า 62 1 ประเทศไทยมีกี่ฤดู ประเทศไทยมี3ฤดู ประเทศญี่ปุ่นมีกี่ฤดู ประเทศญี่ปุ่นมี4ฤดู 2 ตอนนี้ฤดูอะไร ตอนนี้ฤดูใบไม้ผลิ ตอนนี้ฤดูร้อน ตอนนี้ฤดูใบไม้ร่วง ตอนนี้ฤดูหนาว ตอนนี้ฤดูฝน 3 วันนี้กี่องศา เดือนนี้ฤดูอะไร พรุ่งนี้อากาศเป็นอย่างไร ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่
明日へ伸ばせ、つかめ、未来は君の手の中にある。